ขอต้อนรับสู่เมลเบิร์นเมลเบิ
เคยได้ยินแต่ชื่อ
ร์น
เคยได้ยินแต่ชื่อมานานแล้ว แต่ไม่เคยมา
ตรงนี้เดี๋ยวเรารอพี่เขาขับรถมารับนะจ๊ะ
ทริปนี้สบายสบายไม่ต้องลากกระเป๋าจากสนามบินไปที่โรงแรม มีคนมารับ แต่ว่าขากลับไม่มีคนมารับค่ะ ขากลับต้องลากกระเป๋า ก็ลำบากนิดนึง แต่ว่าต้องเผื่อเวลาเยอะๆเลยนะ คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะใช่ไหม
ใช่ เพราะจริงๆแล้วมันจะต้องมีป้ายมายืนรอรับเราเขียนชื่อเราอะไรอย่างนี้
เออ
แต่พอเอาจริงๆเขาไม่มีป้ายมา
อืม
แต่มีเบอร์แปลกๆโทรมา แล้วก็เอ๊ะจะรับหรือไม่รับดีวะ
ใช่ เรางกไง เราคิดว่าถ้าเรารับเราก็เสียตังค์ไปดิแต่ว่าคนนี้เขาก็คิดว่าอ๋อมันน่าจะเป็นคนโทรตามเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรแบบนี้ ใช่ๆเราจะต้องรู้เพราะว่าตอนจองเขาขอเบอร์ติดต่อเราเพราะฉะนั้นเฮ้ยเขาอาจจะต้องโทรหาเรา เราต้องเตรียมความพร้อมว่า
อื
ให้เขาโทรมาให้ได้นะอะไรอย่างงี้
ม เขาน่าจะมีป้ายเนาะ แต่ก็อยากมี
ใช่
feel ที่แบบมีคนไปรับที่สนามบิน
มีคนมารับเราไม่เขียนเลยอะ
แล้วก็ถือป้าย welcome อะไรอย่างงี้เนาะ วันหลังเดี๋ยวเขาไปต่างประเทศเตงก็ไปถือป้ายรอรับเขาที่สุวรรณภูมินะ
ไม่มี
<laughs> ก็ยอมไหมดูสภาพ
เดี๋ยวเรารอรถแป๊บหนึ่งเขาบอกว่า3 นาทีไม่ใช่ทิ้งเราไว้ตรงนี้นะ <laughs> ทิ้งไว้นี่เข้าเมืองไม่ถูกเลยเนี่ยเอานี้
ไปถึงโรงแรมแล้วก็นอนพักก่อน
ว่าวันนี้เป็นวัน free day ของเราคือเราจะไม่อะไรแค่ขึ้นเครื่องมาแล้วเรานอนพักอย่างเดียวเราลืมเล่าให้ฟังเรื่องแบบที่เขาไม่เหมือนสนามบินที่อื่น
ทำไม
ก็ที่นี่อ่ะออกก่อนแล้วค่อยรับกระเป๋าปกติต่างประเทศเราผ่านตม.ก่อนแล้วกระเป๋างี้แล้วก็ค่อยทางออกใช่ไหมแต่ที่นี่ให้ออกมาก่อนเลยแล้วค่อยรับกระเป๋า สมมติว่ามีเพื่อนมารับเนี้ยเพื่อนคือรอรับกระเป๋าให้เราได้เลยอะ
อืม
รถของเราที่มารับจะเป็นรถอะไรนะฝนเริ่มปล่อยๆแล้วนะฮะไหนบอก3 นาที
You drive a car.
รถเราคันไหนอ่ะฝนตกปล่อยๆแล้วนะคนขับหายไปทำไมทำกับเราแบบนี้รถไม่มารถไปไหนบอก3 นาที 3 minutes 3 minutes รถ BM คันนี้ต้องเป็นคันที่มารับเราแน่เลยเรามั่นใจใช่ป่ะไม่ใช่ต้องเป็นคันที่มารับเราแน่เลยเรามั่นใจเรามั่นใจไม่ใช่รถยังไม่มาแต่ฝนตกแล้วรอติดตามนะจ๊ะว่ารักพี่ต้องหนีเที่ยวจะผจญภัยในเมลเบิร์นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่โรงแรมที่พักค่ะ
จ้าวันนี้มี Land Rover มารับเลยเดี๋ยวไปส่งถึงหน้าประตูโรงแรมเลยจากสนามบินอ่ะเข้าไปที่ตัวเมืองที่เราพักอ่ะคือมันต้องนั่งรถสกายบัสไปเข้าไปในตัวเมืองก่อนแล้วก็ต้องไปต่อรถรางอีกทีนึงเรายังไม่ได้เคยไปเห็นนะไม่รู้ว่ามันจะยกง่ายยกยากไงเพราะกระเป๋าเราค่อนข้างหนัก 24-25 โลเลยใช้แบบมีรถส่วนตัวรับส่งดีกว่า
อือฮึ
ก็จะสะดวกสบายนิดนึง
ตัวนี้เราจองล่วงหน้าใช่ไหม
ใช่เราจองล่วงหน้ามาจากเมืองไทยเลย
รอลุ้นค่ะ
ทริปเอาใจคุณนายเขานิดนึง
เอาใจตรงไหน
ถ้าคุณนายเหนื่อยมากคุณนายก็จะบ่นเยอะโจทย์ในการเลือกห้องพักเนี่ยยากเหมือนกันนะบางทีหนึ่งคือแบบอยากให้มันใกล้ที่ท่องเที่ยวง่ายๆหรือแบบจุดชมวิวสวยๆอะไรแบบนี้
อืม อืมอืม
สองต้องใกล้สถานีรถไฟสามเนี่ยอยากให้มีร้านสะดวกซื้อใกล้ๆหาของกินง่ายๆ
ใช่ ใช่
ถ้าเราเลือกได้สามอย่างครบนี่ก็คือสบาย
อืม
แต่ถ้าที่ไหนมันเป็นไปไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เรื่องที่ว่าติดสถานีรถไฟใต้ดินน่ะมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราเป็น backpack เนาะแล้วอย่างบางประเทศอะไม่มีบันไดเลื่อนเราต้องเดินขึ้นบันไดแล้วก็อย่างบางประเทศมันเป็นเนินไงมันไม่ใช่พื้นราบที่เราจะลากกระเป๋าเดินสวยๆชิลๆได้สบายคุณนึกสภาพดิลงจากเครื่องมาเหนื่อยๆกระเป๋าก็หนักเดินลากกระเป๋าไปที่โรงแรมอ้อประเด็นมีคนพาหลงด้วย
ใครวะ
แรกๆแรกๆคนเนี้ยชอบพาหลงมากอะ
ใครวะ
เป็นอย่างนี้บ่อยมากจน คือขอหน่อย
จำไม่ได้เลยว่าใครไม่รู้เหมือนกัน
แรกๆเลยค่ะที่ เนาะ
เริ่มเที่ยวใหม่ๆเราจะลงหลายปีแล้ว
สมัย เออ สมัยวัยรุ่นเนาะตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่
ใช่ยังเด็กอยู่เหมือนเดิม ไปดูห้องนอนกันก่อน นี่ เป็นห้องนอนของเราสามารถเปิดปิดได้ แล้วก็สามารถเปิดทะลุมาห้องน้ำได้เลย นี่ แล้วก็ ทะลุมาห้องครัวได้เลยเหมือนกัน มีเตา มีไมโครเวฟ มีเครื่องล้างจานด้วย มีทุกอย่างให้เลือกสรรจะทำอะไรกันกินดีนะ ทางนี้ก็จะเป็นวิว ออกไปผจญภัยหาอะไรกินซะหน่อย ฝั่งตรงข้ามโรงแรมมีเซเว่น มาถึงวันแรกก็ฝนตกเลยจ้ะที่นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ท้องฟ้าสดใสแน่นอน ทำเลที่เราอยู่ถือว่าดีมากเลยอ่ะ มีทั้งร้านอาหารไทยและอาหารญี่ปุ่นชาบูปิ้งย่าง เซเว่นร้านสะดวกซื้อแบบครบเลย ดีเลย รอดแล้วไม่อดแน่นอนเมืองเมลเบิร์นนะจ๊ะ ตอนนี้รถจอดให้เราดูอะไรไม่รู้ในป่า แต่สิ่งที่เรารู้คือเราโดนคนข้างหน้าหลอกเรา เขาบอกว่าลงมาเถอะไม่หนาวหรอก สังเกตดูเสื้อดิ บางสุดเลยเนี่ย พอลงมาปุ๊บเขาบอกว่าอุ้ยหนาว นี่คือคำพูดจากคนบางคนแถวนี้ คนนี้ไงคนที่หลอกเรา คนที่บอกว่าไม่หนาว
ใช่ เขากลับแล้วล่ะ
Ah, okay. Also noch.
แล้วก็กลับ
เรากลับไป
Neu.
โอ้ my god ตัวหนึ่งถามว่าหมูจะเดินไปไหน หมูก็บอกว่าเดินไม่ไกล เพราะว่าอ้วนไป หมูเดินไม่ทัน โยโย่วันนี้เราอยู่ที่ไหนบอกหน่อยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่รู้ไม่ชี้ ฝนตกอยากนั่งรถจะแย่อยู่แล้วตอนนี้ อยากกลับเมลเบิร์นแล้วเนี่ยมันหนาวมากเลยไม่รู้พาไปไหนวันเนี้ย น่าเบื่อที่สุดก็เคยบอกแล้วว่าอย่าพาเข้าป่าโยโย่ยังไม่เข็ดใช่ไหมเข้าป่าทีไรฝนตกตลอด ไม่เคยได้เห็นอะไรก็ยังดันทุรังพาเข้าป่าตลอดโยโย่พรุ่งนี้ข้าน้อยขอนอนที่โรงแรมรอเจ้าแล้วกัน
ไฮไลท์ของวันนี้ฝนตกซะได้ เราสามารถนั่งหอชมวิวได้ราคาประมาณ 145 เหรียญด้วยกันก็ 3,000 กว่าบาท อากาศก็หนาวอยู่แล้วฝนมา คืออะไรฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า คุณฮู้ฮู้ฮ่าฮ่านี่คุณคืออะไร
มันหนาว
คุณใส่ชุดพ็อปเต็มขนาดนี้คุณบอกว่าคุณหนาวแล้วเนี่ย
ไม่ใส่เอง
ก็พามาดูอุทยานพอร์ตแคมเบลนะจ๊ะ ก็คือตรงนี้จะเป็นก้อนหิน ก็สวยงามแปลกตาเป็นเหมือนการ กัดเซาะของหิน กลายเป็นเสาหินกลางทะเลอ่ะ ใหญ่เล็กต่างกัน เป็นไฮไลท์ของที่เมลเบิร์นนี่ ใครมาก็ต้องแวะมาชม แต่การเดินทางมาก็จะยากนิดนึงเพราะว่ามันไกลจากตัวเมืองเมลเบิร์นเนี่ยเกือบ 300 กิโลเลย แต่ก็เป็นทางที่สวยงามมากเลยเพราะว่าเป็นทางริมทะเลเลยนะจ๊ะ ที่เขาเรียกว่า Great Ocean Road นั่นเอง ตอนนี้บรรยากาศก็ครึ้มมาก ฝนตกปรอยๆ ฟ้ายังไม่ตาก็เลยยังพอเก็บภาพมาให้ได้ แต่ว่าฟ้าไม่ค่อยสดใสเลยเสียดายเหมือนกัน มาดู หน้าผาที่ชื่อว่าวาซอแบ็ก
มั่ว
มั่ว <laughs> อ่านไม่ออก จุดนี้เป็นจุดที่เกิดเรื่องมีเรืออับปางที่ตรงนี้เยอะมากเหมือนกัน เรื่องมันน่าเศร้าเอาไว้จะเล่าให้ฟังนะ เรื่องมันยาว เรื่องมันยาว อย่าฟังเลย เดี๋ยวเหนื่อย
ดูรักพี่อ่ะอย่าหาความรู้เลย
มีสาระล้วนๆ
สาระไม่มี อะไรก็ไม่มี
ข้อมูลไม่มี
แล้วจะตามทำไมเนี่ย
เอ้าเราแค่อยากซึมซับกับบรรยากาศ เราไม่ได้พามาฟังข้อมูลทางวิชาการ
อืม
ถ้าเราอยากดูข้อมูลทางวิชาการเราเปิดหนังสือดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้
อ่ะฮะ
แต่เนี่ยพวกนี้มันต้องมาเห็นด้วยตา
อืม
เราอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวแล้วก็มาเห็นด้วยตาว่าแบบจริงๆภาพที่เราถ่ายไปอ่ะมันยังไม่ได้แบบครึ่งหนึ่งของสิ่งจริงๆที่เราได้เห็นอะไรแบบเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือรักพี่ต้องหนีเที่ยวเน้นให้แบบให้รู้สึกถึงการมาเที่ยวโดยแท้จริง มาเที่ยวมาดูมาสัมผัสบรรยากาศและอยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวเหมือนเรา
Inbox มาถามพี่ม่อนก็ได้ว่างั้นเถอะ
ถ้าอยากข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่อยมาถามกันข้างหลังก็ได้ เดี๋ยวเตรียมข้อมูลไว้ให้
นี
นะจ๊ะ
่
สาระไม่มีแต่ความรู้สึกดีๆอ่ะมีให้เสมอ คือรักพี่ต้องหนีเที่ยว
อิน
เมลเบิร์น